งวดนี้เจ๊ให้ห่างน้อยนะคะ เมื่อคืนดาวโจนส์ออกศูนย์ห้าเอออุ้ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะมาขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะใครไม่แชร์ขอให้ไม่ถูกหวยนะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วเลขสูตรมีไหมคะ เลขสูตร ไม่ได้คำนวณเลยค่ะเพราะว่าไม่ นะคะให้เน้นเลขเลขเม็ดเดียวนะคะเจได้ให้เม็ดเดียวไปแล้วนะคะเลขมีแค่นี้นะคะวัดดวงเอาถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะเลขมีแค่นี้สองห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์นะคะใครจะตัดเล่นก็ได้เจ๊ให้เลขแค่นี้ค่ะงวดนี้แล้วก็เลขความฝันนะคะแล้วก็สายด่วนนะคะ โอเคใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแม่ๆทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เลขความฝันรัฐบาลไทย นะคะรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะ รัฐบาล รัฐบาลค่ะ งวดนี้รูดอะไรดี รูดห้าแล้วกันนะ รูดสาม รูดอะไรอ่ะรูดศูนย์เหรอ รูดหนึ่งเหรอรูดอะไรดีอ่ะ ทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะแม่แม่ทุกคนเจนุกลงเลขความฝันให้ที่ลิงก์ด้านล่างก่อนใครเลยนะคะเอาไหนขอถามหน่อยยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมาหน่อยถ้าสมมติไม่มีใครอยากได้สายด่วนเจแล้วเจนุกจะไม่ทำสายด่วนแล้ว มีไหม ยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างมีปะ ขอขอขอถามนิดนึงนะมีปะ อยากถูกสามตัวสามงวดติดรอดวงเจ๊กลับมานะคุณณภัทรนะคะดวงอยู่ที่ดวงค่ะถ้าดวงเจ๊ดีดวงเจ๊เฮงดวงเจ๊ขึ้นเจ๊ก็พาทุกคนปังไปด้วยกันค่ะมันอยู่ที่ดวงเจ๊แล้วก็ดวงทุกๆคนว่าเราหนุนนำกันหรือยังมันอยู่ที่จังหวะชีวิตช่วงดวงของแต่ละคนขอถามความเห็นหน่อยถ้าทุกคนไม่อยากได้สายด่วนเจ๊แล้วไม่รอสายด่วนเจ๊แล้วเจ๊จะเลิกทำสายด่วนยังมีใครที่อยากตามสายด่วนเจ๊อยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมาหน่อยค่ะแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ เอออันนี้ขอถามความเห็นนะไหนใครยังรอสายด่วนที่จะปังสามตัวไปกับเจนุก เจนุกขอเวลาหน่อยนะขอเวลาดวงตัวเองกลับมานะคะมันต้องมีดิวะใครจะดวงใครจะดวงไอ้นี่ตลอดเนาะมันไม่มีหรอกทุกคน อ่านไหนเอ้ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยว่ะใครยังรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมา ขอคำว่ารอ ถ้าไม่มีใครอยากได้แล้วเจจะเลิกทำสายด่วนนะคะ รอถูกกับเจอีกรอบสาธุนะคุณรัตดาวันรอนะต้องรอดวงเจกลับมานะคะดวงเจยังยัง มันยังไม่ไปถึงขั้นสามตัวทุกคนเข้าใจฟีลว่าคือเราเราอยากปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติแต่ทุกคนดูหน้าและดูปากเจไว้นะ ทุกคน เจ๊สัญญาเจ๊สัญญาเลยเจ๊สัญญาด้วย ด้วยตัวเจ๊นี่แหละ ว่าเจ๊จะพาทุกคนกลับมาแตกสามตัวอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ทุกคนรอดูเลย ปีนี้แหละมันต้องมีสักงวดที่เป็นของเราทุกคนรอดูเจ๊เลยนะทุกคนดูหน้าดูปากดูสายตาแววตาเจ๊ได้เลยนะทุกคนขา เจนุกสัญญาด้วยเกียรติของเจนุกเจนุกจะพาทุกคนกลับมาแตกสามตัวถูกสามตัวกับเจอีกให้ได้แต่เจไม่รู้นะว่างวดไหนหรืออาจจะเป็นงวดนี้ไม่รู้ รอเจแค่กลับมาดวงขึ้นนะคะ เออนะคะคนเรามันก็อยู่ที่ดวงเนาะถ้าดวงเจดีมันก็ต้องกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งไม่มีใครเขาดวงแย่ตลอดหรอกอย่าเพิ่งมาดูถูกกันนะคะเออใครรอได้รอใครรอไม่ได้ไม่เป็นไรยืนดูเฉยๆก่อนก็ได้อย่าเพิ่งแบบ เออก็แล้วแต่ นะคะแต่เจ๊มั่นใจว่าเจ๊ต้องทำมันอีกให้ได้แน่นอนเจ๊ไม่รู้หรอกงวดไหน งวดสิบหกเนี่ยแหละ อ่ะมาขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ไหนดูดิมีแชร์กันโอ้โหไม่ค่อยแชร์ให้กันเลยอ่ะ ทุกคนไม่ค่อยแชร์ให้เจ๊เลยอ่ะเจ๊แบบคิดแนวทางเจ๊ปวดหัวลงแบบลงหีหมดแล้วเราเล่น <laughs> นะคะขำๆอ่ะโอเคทุกคนโอเคชื่นใจนะที่ยังมีคนรอสายด่วนอยู่ นะคะเพราะว่าเอ้ยเราก็แอบแอบนอยสายด่วนอยู่ถ้าแบบยังไม่มีใครอยากตามแล้วเจ๊ก็จะเลิกให้ โอเคเจ๊มาเห็นเออถ้ายังมีคนอยากตามอยู่เจ๊ก็ยังคงทำสายด่วนอยู่นะคะสายด่วนใบฟ้าที่ทุกคนยังรอโอเคนะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะที่เขียนข้อมูลให้เลยค่ะ ที่เขียนข้อมูลให้เลยค่ะค่ะ ทุกคนรอนะ โอเคนะอ่ะ แป๊บหนึ่ง ใครจะเอาเลขความฝันสามตัว เข้าไปดูเลขก่อน จริงๆแอบกลัวมันเคลื่อน กลัวเลขเคลื่อน เพราะว่าเขียนหน้าไลฟ์สดทีไรในช่วงเนี้ยคือเขียนหน้าไลฟ์สดนะ เฉียดแต้มตลอด หรือว่า มันต้องเป็นเลขเงียบๆวะอันนี้ไม่รู้หรือว่าเขาให้เรามาเล่นถูกเองหรือว่าเขาให้เรามาแบ่งปันแต่ไม่สิเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องรู้ว่าเจนุก เป็นคนที่ต้องแบ่งปันแนวทางทุกคนเนาะ หรือยังไงอันนี้ฉันก็อยากจะลองเคสนี้ดู อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวแป๊บนึงแอดมินกำลังไล่ส่ง คุณคุณแป๊บนึงค่ะไม่ได้ว่าแอดไปแล้วได้เลยคือแอดมินกำลังไล่ส่งทีละคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคุณพี่ อะไรนะกุศลินพี่กุศลินคนสวยจ๋ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดมินกำลังไล่ส่งอ่ะ ให้แคปห้าวินาทีใครไม่ทันคือไม่ทันนะเจ๊กลัวมันเคลื่อนทุกคนเอาจริงๆแต่เจ๊อยากแบ่งปันทุกคนเจ๊ไม่รู้หรอกปู่เวทค่ะ เจ๊ไม่รู้นะว่าเลขความฝันเจ๊จะมาไหมแต่เจ๊ ถ้าสมมติเจ๊ถูกเองคนเดียวเจ๊ไม่ happy ว่ะ เจ๊อ่านคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วตามเจ๊นุกมาตั้งแต่ให้เลขสามตัวเข้าไหลนวดยินดีนะคุณแพมแพมคนสวยจ๋าขอบพระคุณมากๆนะคุณแพมแพมคนสวย เดี๋ยวเจ๊ให้แคปห้าวินาทีนะ ห้าวินาทีเข้าใจเจนุกนะเจนุกไม่อยากตีความฝันให้ใคร เออมันเป็นแบบโชคของคนนั้นน่ะเหมือนเวลาที่คนอื่นฝันแล้วมาให้เราแล้วเขาไม่ถูกอ่ะ เหมือนเขาฝันคนเดียวแล้วเขาไม่บอกใครแล้วเขาถูกพอเขามาบอกคนอื่นปุ๊บไม่ถูก ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือเจ๊ก็ ไม่สน เพราะเจตนาเจ๊เจ๊อยากแบ่งปันแนวทางให้ทุกคนใครจะเล่นใครจะตามเจ๊ไม่ตามไม่รู้แต่เจ๊ให้เจ๊ happy นะคะ ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนไม่เคลื่อนเจ๊ไม่รู้แต่เจ๊ฝันแล้วเจ๊มาแบ่งปันแค่นั้นจบ หนึ่งสอง สามสี่ห้า โอเคจะให้แคปได้แค่นี้ เอาตรงแอบไม่ ก็กลัวเลขเคลื่อนแต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะออกเลขดังไหม แต่จะรู้ว่าเลขเจนุก็ไม่ดัง โอเคทุกคนเข้าใจเนาะ เจนุขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะพรุ่งนี้ นะคะก็โชคดีนะ